สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ เข้ามาแล้วครับ โรบิ้นน้อยสามโลแปดขีดนะครับ น้ำหนักโดยรวมสามกิโลแปดขีด ที่พี่ๆถามหากันค่อนข้างเยอะนะครับ ล็อตนี้รู้สึกเข้ามาสามตัวนะ นี่ฮะ ตัวนี้สวยเลยครับ สามพันแปดร้อย รวมส่งนะครับ แจ้งราคาให้ทราบก่อน สามพันแปดร้อย บาทรวมส่ง รุ่น เอ็น บี สองสองศูนย์ศูนย์ ยู เค ยู นะครับ อ่า นี่นะ Rabbit Rabbit Robin Makita อันเดียวกันหมดนะครับ เนี่ย Rabbit Makita Corporation Made in Japan นะครับ อันนี้ นี่นะฮะ สวยนะครับ ตัวนี้ใหม่ ดึงเบาด้วย ลองดึงดูนะครับ นี่ เร่งดูครับ เร่งดูครับผู้หมดเร่งดู อ่า เหมาะมากเลยกับผู้สูงวัยแม่บ้าน สวิตช์ดับอยู่นี่นะ นี่ฮะ สวยครับ คันเร่งก็เป็นบีบบีบปล่อยให้ ตัวนี้ใหม่พี่ใหม่ สภาพใหม่ นี่ฮะ อ่า ของแถมมีใบมีดบางหญ้าสายสะพายนะครับ สามรายการนะครับ สามกิโลแปดขีดครับ น้ำหนักเบามากเลยครับ เล่นง่ายด้วย ติดง่ายด้วยนะครับ อะไหล่มีรองรับให้นะครับ มีถังน้ำมันใหม่ก็ผลิตเสร็จหมดแล้วนะครับ ก็ลูกสูบอะไรก็มีหมดนะครับ ประกัน หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน ดูแลให้ท่านตลอดอายุการใช้งานครับ สวัสดีครับ